สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องเล่าจากหลวงตาอีกเช่นเดิมนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของของขวัญจากความไม่รู้ค่ะ เรื่องนี้มันเกิดจากการที่ออมไปถามหลวงตาว่าโอ้โหมนุษย์เราเกิดมาพร้อมอวิชชา แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะเข้าใจได้ล่ะ เราถึงจะถึงปลายทางที่หลวงตาไปถึงแล้วได้บ้าง หลวงตาก็บอกว่ารู้ได้ไงว่าข้าถึงแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ก็แต่ก็คิดว่าน่าจะเดินออกไปไกลกว่าเรามากแล้ว ท่านก็เลยเล่าให้ฟังต่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยอวิชชาเนี่ยมันคือกิมมิคของธรรมชาตินะ ถ้ามันทุกอย่างมันเกิดจากความรู้รู้หมดแล้วอะไม่มีอะไรต้องเรียนรู้แล้ว มันจะไปสนุกตรงไหนใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าหากว่าทุกคนรู้เหมือนกันคิดเหมือนกันรู้มาเท่าๆกัน มันจะเกิดความแตกต่างหลากหลายไหมไม่มีทางนะคะไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลยมันก็บอกว่ามันเหมือนกับทุกคนน่ะมันเหมือนลงมาเล่นเกมอะแล้วก็เวียนกันไปเวียนกันไปจนกระทั่งว่าเราอะจะเก็บแต้มความรู้ความเข้าใจและความคิดสร้างสรรค์ได้มากน้อยแค่ไหน เราทุกคนเริ่มจากไม่รู้เท่ากันหมดเลยมันเหมือนกับปิดตาแล้วก็ลงไปเล่นเกมนะคะลงไปเล่นเกมซึ่งเกมทั้งหลายเนี่ยก็จะมีคนออกแบบเอาไว้ว่าเงื่อนไขเป็นแบบนี้เราจะเอาชนะเกมยังไงเราเจอคนแบบนี้เราจะวางใจยังไงเราจะผ่านด่านนี้ไปได้ยังไงซึ่งการเล่นเกมเนี่ยคือการแก้ปัญหาค่ะแล้วซึ่งการแก้ปัญหาเนี่ยมันคือ skill มันคือความสามารถมันคือความรู้มันเหมือนกับการที่เราเล่นเกมอะไรก็ตามเนี่ยคนยิ่งผ่านด่านไปเยอะๆยิ่งมี skill เยอะใช่ไหมคะชีวิตก็เหมือนกันเวลาเราเจอเรื่องยากๆเนี่ยคนที่ผ่านเรื่องยากๆมาเยอะๆมาบ่อยๆมาซ้ำๆเขาก็คือจะเป็นคนที่เราจะเห็นเลยว่าคนที่ผ่านอุปสรรคมามากๆเนี่ยเขาจะมีความองอาจเข้มแข็งแล้วก็สง่างามในตัวเองแต่คนที่ไม่เคยชนะอะไรเลยอะไรก็แพ้อะไรก็วิ่งหนีเราก็เลยจะเราจะเห็นได้เราจะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีความมั่นใจแล้วก็จะไม่ค่อยมีความภูมิใจในตัวเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยชีวิตเราไม่ว่ามันจะเจออะไรเนี่ยหลวงตาบอกว่าให้คิดว่านี่มันคือเกมที่มันทดสอบที่ทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นแข็งแรงขึ้นมีภูมิปัญญามากขึ้นนะคะท่านก็เล่าต่อท่านก็เปรียบเทียบค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยว่า เราเนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมไปนานๆแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะออกจากเกมละการออกจากเกมเนี่ยค่ะมันมีออกไปได้สามทางทางแรกก็คือเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งความเข้าใจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านมีความ รู้มีความสามารถที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเนี่ย จนทั้งจนกระทั่งว่ามีปัญญาเทียบเท่ากันทั้งอันนี้หลวงพ่อฤาษีเล่าเอาไว้นะคะอันนี้เอามามาเปรียบเทียบกับเรื่องเล่าของหลวงตานะมันมีในหนังสือของหลวงพ่อฤาษีหนังสือเล่มนี้ค่ะคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานอันนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นคนเขียนนะคะอยู่ในหน้าหน้าสิบสองนะคะท่านเขียนเอาไว้ว่าปัญญาของพระพุทธเจ้าเนี่ยปัญญาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะมีความสว่างเหมือนกับพระอาทิตย์ตอนเที่ยงวันแบบไม่มีเมฆบังเลยโอ้โหสว่างมากคือไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วเห็นทุกอย่างชัดเจนหมดนะคะและเมื่อเปรียบเทียบกับปัญญาของพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยก็จะสว่างเหมือนกับพระจันทร์เต็มดวงที่ไม่มีเมฆบังอีกเช่นกันทีนี้พระปัจเจกพุทธเจ้ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงหลวงพ่อเคยเล่าเอาไว้ค่ะว่าพระปัจเจกเนี่ยท่านจะ บรรลุธรรมได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าท่านไม่ได้สอนเป็นวงกว้าง ใครมาถามท่านท่านก็ตอบเฉพาะบุคคล แต่ว่าไม่ได้เทศนาสั่งสอนจำนวนมาก แล้วก็พาคนไปนิพพานจำนวนมากๆเหมือนกับพระพุทธเจ้านะคะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเป็นพระอรหันต์ก็จะสว่างเหมือนกับตะเกียงดวงใหญ่ก็จะน้อยกว่าคบเพลิงเยอะเลยนะคะ ทีนี้อ้าวแล้วเราล่ะ <laughs> เราไม่ได้เป็นพระอะไรเลย เราเป็นมนุษย์ธรรมดา ปัญญาเราจะมืดบอดขนาดไหน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอะค่ะที่ที่มันเป็นเราอยู่ทุกวันเนี้ยโอ้โหมันทำให้ออมรู้สึกว่าฉันไม่กล้าว่าใครเลยอะแล้วถ้าใครจะว่าฉันโง่ก็โอ้โหว่าไปเถอะก็คงก็ก็โง่จริงๆอะโง่โง่โง่มากเลยโง่ไปเลยนะคะ ถ้าเรื่องเล่าของหลวงพ่อฤาษีและหลวงตาที่เล่าให้ออมฟังมาเนี่ยมันมันเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพได้ชัดมาก มันทำให้ความอหังการในตัวเองเนี่ยมันลดลงไปเยอะมากๆเลย มันมีคำพูดนึงค่ะของตอนที่ออมเรียนปริญญาเอกอะนะเคยมีคนบอกออมว่าจบปริญญาเอกแล้วเนี่ยห้ามพูดคำว่าไม่รู้นะเรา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 สามารถทำแบบนั้นได้จริงๆหรอออมออมมีความคิดค้านขึ้นในใจอะนะคะว่าภูมิปัญญาแค่ด็อกเตอร์เนี่ยนะมันจะโอ้โหมันจะใช้คำพูดว่าไม่รู้ห้ามใช้คำพูดว่าไม่รู้ได้เลยจริงๆหรอมันออมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นได้แต่อาจจะเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะที่เราไม่ควรพูดคำนั้นก็เข้าใจได้เมื่อมาเจอหนังสือที่เล่าเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเราไม่กล้าเลยค่ะไม่กล้าที่จะว่าใครไม่กล้าที่จะคิดว่าตัวเองเก่งและไม่กล้าเลยที่จะไปตำหนิตัดสินหรือสั่งสอนอะไรใครเลยทำได้เพียงแต่เล่าประสบการณ์แชร์เรื่องราวนะคะให้ถ้าใช้ประโยชน์ได้ก็เอาไปใช้แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปมันทำได้เท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะก็เลยได้ข้อสรุปหลวงตาก็เลยสรุปให้ฟังนะวันนั้นหลวงตาที่บอกว่าเราเนี่ยอยู่ในเหมือนกับอยู่ในสงครามอยู่ในสภาวะของมลพิษอะมลพิษที่มันเป็นมลพิษของความคาดหวังทั้งการที่เราคาดหวังในตัวเองเราคาดหวังในตัวคนอื่นแล้วก็คนอื่นคาดหวังในตัวเราทุกความคาดหวังค่ะมันส่งออกมาเป็นพลังงานเนี่ยที่มันออกมาในชั้นบรรยากาศอะมันเหมือนกับเราอยู่ในที่ที่โอ้โหมีแต่โรงงานอุตสาหกรรมเต็มไปหมดเลยซึ่ง เราไม่ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้เลยอะว่าเราไม่อยากอยู่ในสภาวะนี้เราไม่อยากจะถูกคาดหวังแล้วเราก็ไม่อยากจะคาดหวังในตัวใครเราเองเป็นทั้งผู้ปล่อยพลังงานอันนั้นออกไปแล้วเราเองก็เป็นผู้รับผลกระทบจากพลังงานพวกนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยค่ะถ้าเราเข้าใจในเรื่องของภูมิปัญญาเนี่ยเราจะเหมือนกับเป็นอิสระจากความคาดหวังทั้งหลายนะมันเหมือนกับเราใส่แมสตลอดเวลาได้เลยเหมือนใส่เครื่องฟอกอากาศเฉพาะตัวได้อะค่ะว่าเฮ้ยเราเราเราลอยตัวจากความคาดหวังของตัวเองได้นะลอยตัวจากความคาดหวังของคนอื่นได้นะซึ่งมันไม่มีใครจะสามารถคาดหวังในอะไรได้เลยเมื่อภูมิปัญญาเรามืดบอดขนาดนั้นนะคะทีนี้เนี่ยเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยค่ะมันทำให้เราสามารถที่จะชื่นชมในความแตกต่างหลากหลายได้สามารถเคารพความเป็นปัจเจกของแต่ละคนได้ซึ่งเราจะรู้เลยค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมีความยูนิคว่าเขาจะเรียนรู้อะไรจะไปในเส้นทางไหนใช้เวลานานแค่ไหนเราไม่สามารถไปคิดแทนคนอื่นหรือว่าไม่สามารถไปตำหนิตัดสินอะไรใครได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือของขวัญที่ความไม่รู้เขาให้เรามาตลอดชีวิตของความเป็นมนุษย์เราจะสามารถเรียนรู้ในแบบที่เราอยากจะเรียนรู้ได้ไม่รู้จบเลยค่ะแล้วเมื่อไหร่ที่เราเห็นความแตกต่างนั่นคือความสวยงามที่ธรรมชาติหรือความไม่รู้มอบให้เรานั่นเองก็หวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ